น้องแต้วครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงเป็นงวดที่ผ่านนะครับงวดหน้าเป็นยังไงเนอกงวดวันที่หนึ่งกันยา
ค่ะอ่าวันที่หนึ่งกันยายนเนาะค่ะอ่าตรงนี้มาแรงมากกับแต่ก็มาฝันเนาะค่ะตรงนี้มาแรงมากแต่ก็มาฝันว่าคือเอาเอาตอนนั้นก็เนาะเพราะว่าเอาที่ว่าเนิ่นๆเนาะตอนที่เฮาคุยกันเนาะอ่าตอนก่อนสิปล่อยเลขกันไหมแต่ก็แต่ก็ได้เว้าไว้ว่า
ครับ
อ่าตัวเลขค่ะของน้องแต้วปล่อยไปนั่น ก็คือจะมีอ่าศูนย์เก้าห้าศูนย์หกห้าเนาะค่ะแล้วก็แต้วจะวงกลมให้ก็คืออ่าเก้าหกห้าสี่แล้วก็หกเจ็ดเนาะค่ะ จะอ่าบัดที่นี้แต้วก็เลยว่า บางคนเนาะค่ะอ่าแต้วก็อาจจะบ่ได้ออกแบบว่าออกออกสื่อสื่อช่องพี่เนาะค่ะเพราะว่าแต้วก็เลยไปว่าได้ได้เว้ายาวกันจังซี่แหมอ่าบัดนี้เพิ่นก็เลยมาสัมผัสว่าน้องแต้วเลขเลขหกเจ็ดนี่มาแต่ไสบางซั่นว่าหนูก็เลยว่าเลขหกเจ็ดนี่มันเป็นเลขที่แต้วมักแต้วมักแฮงตัวนี้ก็เลยวาจั่งซี้เนาะแต่แต้วก็บ่ได้บอกว่าเป็นเป็นศาลตาเซตาจันเพิ่นมาให้เป็นเลขลอยมาเพิ่นมาให้บัดที่นี้หนูมาย้ำอีกเที่ยนึงเนาะค่ะก็คือ อ่าหนูออกช่องอ่าพี่เขาสุวินไปเนาะมื้อนั้นเนาะที่เฮาที่เฮาคุยกันแล้วเนาะตรงนี้มาแรงมาหนูก็เลยหนูก็เลยลั่นปากกับพี่เพราะว่าการตัวเลขของแต้วเขาสามตัวตรงหรือว่าสองตัวตรงที่ว่า อ่าเพิ่นมาให้ให้ตัวเลขของแต้วนี่แต้วสิแต้วนี่สิเดินทางไปศาลตาจันตาเซ่แต้วสิไปอ่าบูรณะให้แบบโด่งดังกลับขึ้นมาคือเก่าแต้ววางสีเนาะค่ะ ค่ะ
เอาสรุปว่า
เลยออก
ตัวเลขคือหกเจ็ดที่ลูกทิพย์อ่าโค้งสุดท้ายเนาะ
จ้ะ แม่นค่ะ
อ่าก็คือน้องแต้วว่าเลขไหนมาจาก
ศาลตาจันตาเซ่ของเฮานั่นล่ะ ค่ะ
เลขศาลตาจัน
แม่นค่ะเพิ่นเพิ่นมาให้
เพิ่นมาบอก
เพิ่นมาบอกเพิ่นมาบอกกันล่ะค่ะ
ครับ
บัดที่นี้แต้วก็เลยคิดว่าหนึ่งเพราะว่าส่วนมากของน้องแต้วเนาะค่ะเป็นเป็นเลขที่แบบว่าอ่าบางคนก็บอกว่าเอ้า มื้อนั้นคือจังหันวงกลมแค่อันยังเกาะเก้าหกกับกับหาซี่
ครับ
ก็แต้วก็เลยแบบมันมีความมั่นใจไหมคะ
ครับ
บัดที่แต้วก็เลยเขียนว่าเป็นกันไว้ซะ ที่ว่าแต้วเขียนเป็นกันเป็นบอกกันหกเจ็ดแต่แต่บ่มันบ่แต้วบ่วงกลมนี่ค่ะแต้ววงกลมให้เลย
ครับ
ค่ะ แต่วงกลมให้ก็คือจะมีเก้าหกกับหาสี่กับหกเจ็ดค่ะตรงๆค่ะแค่ตัวบ่แตกสามตัวตรงแค่ตัวข้างล่างบ่ออกหกเจ็ดข้างบนบ่ออกศูนย์เก้า
เนี่ยสามตัว
ศูนย์เก้าห้าเขาเลขมาเลยไหน
เขาเลข
ตรงๆเลยนี่นั่น
ค่ะตรงๆจ้ะ
ศูนย์เก้าห้า แปดหกเจ็ด
หกเจ็ดค่ะ
เออ
ค่ะ
โอ้เสียดายเนาะมันอาจจะเอาแปดหกเจ็ดแล้วก็ศูนย์เก้าห้า
ค่ะ
สันวนด้วยทั่วประเทศเนาะ
อันเพราะว่าเวลาเฮามันจ่อเนาะบอกตรงๆว่ามื้อวันที่สิบห้าเนาะค่ะแต่ก็บ่แม่นว่าเลขออกแล้วเฮาจะเอามาเว้าเนาะค่ะก็คือว่าทุกอย่างมีหลักฐานเนาะค่ะบางคนก็บอกว่าคือบ่เห็นคลิปก็บ่เห็นเลขจังซี่เนาะค่ะก็ก็กลับคืนย้อนย้อนเข้าไปเบิ่งเนาะค่ะว่าตัวเลขแต่วงกลมให้อีหลีลางคนก็บอก
ใช่ครับ
จ้ะ
สามช่องเนี่ยละไป
แม่น
ที่ที่เอ่อแต่วงกลม
ที่ได้ภาพ
แม่นแม่นค่ะ
อ่าก็คือโทรสัมภาษณ์ของแต้วอยู่เนาะ
แม่น ค่ะแม่นยามมื้อเช้าอีกเด้อค่ะ
เสาร์อีกตอน
อ๋อยังเสาอีก
ยามมื้อเช้าอีกเที่ยนึงค่ะแล้วก็
ตอนเสาร์ของวันที่สิบหก
วันที่สิบหกอีกเที่ยนึงก็สิมีเอาไอ้อ่าคนสุรินทร์แม่นบ่ค่ะแล้วก็จะมีพี่พ่องๆค่ะย้ำอีกเที่ยนึงเด้
ตอนตอนเสาร์ของวันที่สิบหก
จ้ะ จ้ะตอนเช้า
อ่า
ที่โทรศัพท์มาถามเอาสด
เลย จ้ะจ้ะตอนเช้าอีกบัดที่นี้มื้อวันที่สิบห้าที่หนูให้สัมภาษณ์แล้วเนาะที่อ่าของไอ้ อ่าช่องอย่างหลายๆช่องอะล่ะบัดที่หนูก็เลยว่าจังซี่ดอกหนูก็เลยว่าเอาจังซี่กันนะหามีบุญน่ะมีดวงบุญวาสนาตัวตรงๆเนาะแต้วนั่น เคยไปขอพรนำเพิ่นขอพรนำปู่ประกำย่าประกำเฮา
อืม
อยู่วัดอาเจียงไหมค่ะ
ครับ
หนูเคยไปขอพรเพิ่นหนูเคยไปขอพรเพิ่นก่อนหนูสิไปแตกสามตัวตรงอยู่หั่น
อืม
หนูไปขอพรเพิ่นว่าหนึ่งคันตัวเลขผู้ขาเขาสามตัวตรงแตกสามตัวตรงที่ผู้ขานี่ที่ผู้ขาเฮ็ดบุญหรือว่าเก็บสะสมบุญมาก็ขอให้ปู่ประกำย่าประกำอยู่นี่ให้เป็นสักขีพยานผู้ขาสินำของเซ่นไหว้มาถวายหนูก็ได้รับปากกับเพิ่นเด้แต่ก็บ่ทันได้ไปดอก
แต่ว่า
น้องแต้วงวดนี้สิไปปล่อยอยู่อยู่ไสครับ
อ่า
อาจจะไปปล่อยเนาะค่ะฝากอ่า เอฟ ซี เนาะค่ะหรือว่าสายบุญเนาะค่ะจะไปร่วมพิธีเนาะค่ะจะไปศาลตาเซและตาจันยายมีค่ะอยู่ที่หลักกิโล
สามหลักกิโล
จ้ะหลักกิโลเฮียนของของเฮาเนาะค่ะ
ในวันที่
ยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสองกันยานี้ก็ยี่สิบสอง
ค่ะ ยี่สิบสอง
สิงหา
ยี่
สิงหา
จ้ะยี่สิบสองสิงหา
ครับ มื้อนี้มื้อนี้สิบเก้าสิบแปดแล้ว
ยี่สิบสองสิงหา
สิบแปดค่ะ
นะครับสามสี่หมื่นเนาะ
อาจจะเป็นวันพฤหัส
ครับ
งานละมือดีเลยวันพฤหัส
น้องแต้วก็สิได้ไปปล่อยอยู่หันเพราะว่าขอเลขกับเพิ่นได้เนาะ
แม่นค่ะเขาเลขกับเพิ่นได้แล้วก็พ่อเลขออกคือตรงยามมื้อแลงมาเนาะค่ะ
ครับ
ตรงยามมื้อแลงมาแต่ก็มาฝันว่าแต้วได้ไปหาเพิ่นได้ไปทำความสะอาดให้เพิ่นเป็นคล้ายๆก็ยังเป็นเป็นศาลเพิ่น
อืม
แต้วไปทำความสะอาดได้แล้วแต่บัดที่นี้ แต้วก็เลยหันไปว่าอันไปนั่นก็หลายคนอยู่เด้ค่ะก็มีสายบุญไปก็หลายคนบัดที่หนูก็เลยว่าหมู่เจ้าเห็นเลขนำข่อยบ่แต่ว่าจังซี่เนาะ
ครับ
บัดที่นี้บ่บ่เห็นได้เลขตัวใดวะนี่แม่นี่แม่มีแต้วเห็นผู้เดียว ทุกคนบ่เห็น
อืม
จ้ะ
อืม
ก็เลยได้ได้มาได้เรียนมาจากเพิ่นเท่านั้นก็เลยสิได้ไปทำพิธีให้เพิ่น
แม่นค่ะ
แต่ว่าสิไปเอาของแนวของไปเซ่นไหว้เพิ่นแม่นบ่น้องแต้ว
แม่นแม่นค่ะเลขต้องงวดก็คือได้แล้วนี่ล่ะ ก็คือเป็นความฝันเลยแม่ค่ะความฝันที่ว่าคือแต่ว่านี่ล่ะแต้วแต้วฝันว่าแต้วไปทำความสะอาดให้เพิ่นแล้วก็เห็นตัวเลข
ได้ อืม ครับ
จ้ะ เพิ่นเขียนให้สามตัวเลย
เขียนให้สามตัวแล้ว
แม่น
งวดที่สิมานี่
แม่นค่ะ
อ่ะ ไปพ้อกันอยู่หลักกิโลเนาะ
หลักกิโลค่ะ
ของวันที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองค่ะ
เดือนสิงหาคมนี้นะครับที่เรื่องนี้อยู่ว่าจังมือนี่แหละ
ค่ะ
เวลาประมาณจะโมง
น้องแต้วไปอยู่หัน
เริ่มตั้งแต่ห้าโมงเช้าเป็นต้นไปค่ะ
เริ่มตั้งแต่หาโมงเช้าเป็นต้นไป
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อ่า เพราะว่าตัวเลขงวดที่แล้วได้มาจากนั้นนะครับก็สิไปบวงสรวงเพิ่น
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
เอ่อเอาของเซ่นไหว้ไปให้เพิ่นเนาะ
จ้ะ
นะครับตัวเลขก็สิเอาเลขไปปล่อยมื้อนั้นนั่ง
แม่นค่ะ
อืมในใน
รอ
อ่าเทื่อแรกนะครับแล้วก็รอโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
นะครับ
รอพี่น้องเนี่ยเนาะรอพี่น้องมาหลายๆคนเนาะ
ก็ แม่นค่ะรอพี่น้องมาหลายๆก่อนเนาะค่ะอดใจรอเนาะค่ะกับ
เริ่มตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไป
ค่ะ
ห้าโมง
ค่ะบ่แม่นว่าน้องแต้วบ่อยากให้เด้มื้อก็อยากให้อยู่แต่แบบเอาความมั่นใจแหมค่ะ ก็ก็ เอฟ ซี ก็อย่าว่าแต้วเนาะค่ะบางคือจังอันคอมคอมเมนต์มาเพราะว่าหนูหนูลงเมื่อวานเนาะค่ะหนูบอกว่าหนูจะเดินทางไปเนาะค่ะวันที่ยี่สิบสองแต่ก็มี เอฟ ซี บางท่านเพิ่นบอกว่าถ้าจะปล่อยทำไมไม่ปล่อยเลยเออทำไมต้องไปรอวันนั้นวันนี้คือทุกอย่างเนาะค่ะเฮาต้องมีพิธีเด้ค่ะ
ต้องมีเวลาของมันเนาะ
ค่ะแม่นอีกอย่างหนึ่งเนาะน้องแต้วเคยบอกอยู่ตลอดเนาะค่ะหนึ่งคันเลขเฮาบ่มั่นใจแต้วจะบ่ปล่อย
ครับ
ถ้าบ่มีความมั่นใจเนาะค่ะแต้วก็จะบ่อยากให้ปล่อยแล้วให้อยากให้ เอฟ ซี แบบว่า เอาไปเสี่ยงแบบอันนี้นะคือคือเอาแบบความมั่นใจอีหลีแหมเอาตัวมักที่เฮามักอีหลีหั้นนะ
ครับ
จ้ะ
ท้ายสุดมีหยังฝาก เอฟ ซี เนี่ยครับน้องแต้ว
ค่ะท้ายสุดเนาะค่ะก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะก็ สำหรับ เอฟ ซี เนาะค่ะเพิ่นอยากก็เดินทางมาก็เดินทางมาได้เนาะค่ะวันที่ยี่สิบสองสิงหาเนาะค่ะมามาพ้อกันเนาะค่ะที่หลักกิโล สำหรับมื้อนี้ก็เจ้าก็มีตัวเลขฝากอยู่ก็เอาตัวเดียวไปก่อน
อ่าให้ย่างเด็ดย่างหน่อยแต่ให้ตัวเดียวไปก่อนนะน้องแต้ว
เอองั้นเดี๋ยวเราก็เอาตัวเดียวไปก่อนเนาะค่ะ
ครับ
ก็จะมีอยู่นี่มีอยู่ค่ะมีเทียน
มีอยู่เจ็ด
จ้ะเดี๋ยวสิเจ็ดยังเท่านั้นล่ะ
ไอ้เจ็ดนี่หลักหน่วยหลักสิบ
อืม
หลักสิบหลักสิบค่ะ
หลักร้อย หลักสิบ
หลักสิบ
หลักเจ็ดเลขเจ็ดเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อ่ะน้องแต้วให้มาก่อนเด้อตัวหนึ่งเด้อ
นะครับ ครับ
เจ็ดแต่ว่าวันที่ ยี่สิบสองเดี๋ยวเอาสามโต้สองโต้ไปฝาก
ยี่สิบ
แม่นค่ะปล่อยปล่อยเลยค่ะกับ
เอฟซี
ร้อย
กับบ่มีการว่าอักไว้อันนี้ไว้เนาะค่ะแบบว่าก็ขอเวลาให้น้องแต้วแบบว่าเอาความมั่นใจกันเนาะค่ะ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็มาให้ตัวตัวเลขมันสิเป็นจังไดในความฝันมันสิแม่นบ่ก็ขอให้แต้วได้ไปทำพิธีให้ไปเว้าไปหยังกับเพิ่นได้ไปขอเพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
อันเพิ่นสิโปรดเมตตาเฮาอีหลีก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับเฮาล่ะค่ะเฮาไปแบบในทางที่ดีเนาะค่ะเฮาไปแบบว่าอยากไปสร้างหรือว่าเพิ่นอยากให้เฮาไปเฮ็ดไปสร้างเพิ่นอยากให้เฮามีชื่อมีเสียงเพิ่นก็สิให้แตกสามโตหรือสองโตนั่นล่ะ
ครับ ครับ
จ้า
เอาเฮ็ดดีก็ได้ดีเท่าไหร่เนาะ
แม่นค่ะ
อ่าน้องแต้วฝาก
ครับปล่อยปล่อยพร้อมกันทีเดียว
เดียว
นะครับบ่ต้อง
ค่ะ
น้องแต้วขอ
มาบ่
ค่ะ
ชวนชวนชวนพี่น้อง ให้ไปกันเมื่อนั้นแล้วก็บอกเวลาเพิ่นนั่น
ค่ะ
ไปได้
ค่ะก็เชิญชวนพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญเนาะค่ะอ่าพ่อแม่ เอฟ ซี สายบุญ อ่าเมื่อนั้นเนาะค่ะวันที่ยี่สิบสองเนาะค่ะ อ่าสิงหาเดี๋ยวจะเดินทางไปหลักกิโลค่ะหลักกิโลเฮียนของเฮานั่นล่ะศาลตาเซตาจันยายมีของเฮาเนาะค่ะ อ่าสำหรับท่านใดที่เคยมีโชคมีลาภกับเพิ่นเนาะค่ะก็อย่าลืมเนาะค่ะไปร่วมทำบุญนำกันหรือว่าจะไปเป็นสะพานบุญนำกันหรือจะไปร่วมงานนำกันเนาะค่ะไปขอพรเพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่าอยู่หันศาลตาเซตาจันของเฮาเพิ่นก็เคยเฮ็ดให้ทุกท่านหรือว่าหลายๆท่านเนาะค่ะได้เบิดหนี้เบิดสินได้มีชื่อมีเสียง
ครับ
ก็ย้อนเพิ่นเนาะค่ะหนึ่งเฮาก็อย่าไปถิ่มเพิ่นเนาะค่ะอ่าที่สิ่งที่เพิ่นมาหาน้องแต้วเพิ่นอาจจะเห็นว่าเฮานี่เป็นคนมีเส้นผู้นึงเพิ่นเลยอยากมาซื้อนั่นน่ะเนาะความหมาย
ครับ
เพิ่นอยากให้เฮาให้เฮามาไปแบบบูรณะอย่าให้แบบศาลเพิ่นเงียบเหงา
ครับ
บอกตรงๆเลยค่ะ
ครับ
จ้า ก็สำหรับท่านใดที่ว่าอ่า เอฟ ซี เนาะค่ะหรือว่าเพิ่นมาบ่ได้หรือว่า เอฟ ซี ที่เพิ่นถือเลขน้ำแต้วเนาะค่ะจะซอยแต้วเป็นค่าน้ำมันหรือเป็นค่าของเครื่องเซ่นไหว้เนาะค่ะต่างๆเนาะค่ะ
ครับ
ก็โทรมาหาแต้วได้เนาะค่ะหรือว่าเดี๋ยวแต้วจะขึ้นหมายเลขบัญชีให้เนาะค่ะเพื่อมาร่วมทำบุญนำกันได้ค่ะ
ครับ ครับครับ
จ้ะ
เอาบอกเบอร์โทรน้องแต้วไว้ก่อนเลยเดี๋ยวให้ เอฟซีโทรหา
เขียน
จ้ะ
เขียน
น้องแต้วบอกเบอร์โทรเลยครับ
เบอร์เบอร์
เบอร์โทรศูนย์แปดสอง เอาเอาเบอร์ไลน์กันเนาะค่ะเพราะ
เบอร์ไลน์เบอร์ไลน์
ศูนย์แปดสอง
ค่ะ ศูนย์แปดสองห้าสามศูนย์
ห้า สามศูนย์
แปดเก้าแปดสามค่ะ
แปด
เก้า
เก้าแปดสาม
จ้ะ
เบอร์ไลน์
นี่เบอร์เบอร์ไลน์บ่
อันนี้เบอร์ไลน์ค่ะมันโทรได้อยู่แต่แบบว่าแต้วจะบ่ค่อยตอบเร็วคือไลน์เนาะค่ะอ่าเบอร์ไลน์ตั้งหากค่ะ
ครับ
เบอร์ไลน์เนาะเบอร์ไลน์
เดี๋ยวเบอร์ไลน์อีกเบอร์ ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เจ็ดสี่หก
เจ็ด สี่หก
สองแปดสี่ศูนย์
สองแปด สี่ศูนย์
ค่ะ
อ่ะ ครับ
ห่อนเนี่ยได้เอฟซี
มีโทรไปหาน้องแต้วได้เนอะเนาะ
ครับ เอ่อติดต่อผ่านน้องแต้วเนาะมาต้องมาผ่านเอ่อผมเนาะนะครับ
ได้บ่ค่ะ
ติดต่อผ่านน้องแต้วเลยนะครับให้ไปร่วมพิธีหรือว่าสิ
อันนี้ เบอร์ ครับอืม
อ่า
แน่ใจแต้วแต้วแต้วอยากเชิญชวนสายบุญล่ะค่ะไปร่วมพิธีนำกัน
อืม
เราจะได้บูรณะเนาะค่ะตรงใดเพิ่นขาดเหลือหรือว่าส่วนใดเพิ่นอยากอัน อ่าดีบ่ดีกับ หามีโชคมีลาภนำเพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่าของหมู่นี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงบุญวาสนาของแต่ละคนเนาะค่ะ
ครับ
บ่แม่นว่าต้องแบบหาแต้วก็ได้อาจจะทุกคนอาจจะมีดวงก็ได้จังซี่นะ
ครับ
ค่ะ
ครับ ก็นะครับติดต่อมาผ่านน้องแต้วโดยตรงนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืมก็เบอร์บนนี่เป็นเบอร์ส่วนตัวเนาะ
เบอร์
ครับ
ค่ะ
อ่าผู้ใดอยากโทรไลน์ก็ add มาเบอร์ข้างล่างนะครับ
ครับ
ศูนย์หกสามเจ็ดสี่หกสองแปดสี่ศูนย์นะครับผม
ค่ะ
น้องแต้วมีมีพิเศษให้เดี๋ยวผมสิเขียนให้หน่อยหนึ่ง มีพิเศษ
พิเศษ
มีพิเศษให้
พิเศษนี้เหรอวะ
มีพิเศษ
พิเศษ
เออนี่
ค่ะ
เออครับนะ
เอาติดถ่ายเดี๋ยวตัวนี้เด้อพิเศษได้เดี๋ยวใจ
ค่ะ พิเศษเนาะค่ะก็
เดี๋ยววงกลมให้พร้อมหน่อยหนึง
เออเออก็นี่แหละมันจะถือกัน
เออ
อ่าพิเศษ
พิเศษ
ค่ะ
เบอร์
อย่าลืมนะคะอย่าลืมเป็นมารวมเป็นสะพานบุญนำกันเด้อหรือว่าจะซอยแต้วเป็นคานน้ำมูกน้ำมัน
ครับ
ครับ
อ่าหรือว่าจะเป็นอ่าของเครื่องเซ่นไหว้เพิ่นต่างๆเนาะค่ะ
ครับ ครับโทรไปหาน้องแต้วใดเนาะน้องแต้วเนาะ
จ้า ค่ะ
ทางเบอร์ทางใต้นี่แหละเบอร์ไลน์
ค่ะ
นะครับ
เออ ลงท่านตอนนี้
ลงท่านแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสีดีกว่าเอาไว้เอาตัวนี้เข้าไปปล่อยตัวเหล็กก่อนเนาะ
จ้า
ลงท่านอาจจะแตกบึ้มมากขึ้น อ่า
เอาให้ตัวเลขเฮาแตกซะก่อน
เอาให้ตัวเหล็กเขาแตกก่อน
เออต้องฟังกับจังว่ากันให้ตัวเลขเฮาแตกซะก่อนค่ะ
ยังว่ากัน
ครับนะครับ
อ่าโอเคเนาะ
ไล่สุดเอกอ่ะขอบคุณน้องแต้วเนาะ
แต้วนะครับ
นะครับที่มา เว้าสู่ฟัง
ครับ
นะครับถึงแม้ว่าเลขสิได้มาตัวเดียว
ครับ
เดี๋ยวเราไปเอาพร้อมกัน
ครับ
ทุกๆช่องในวันที่ยี่สิบสองสิงหา
ครับ
อยู่ที่หลักกิโลเฮียนเนาะ
ครับ
นะครับขอบคุณน้องแต้วนะครับ
ขอให้เอฟ ซี มาหลายๆด้วยครับเด้อมื้อนั้น
ครับ
งานเริ่มตั้งแต่สิบเอ็ดนาฬิกาเนาะ
มาแต่ซื้อมองจอดรถก็หลายมองจอดรถหลายอยู่เนาะส่วนหลักกิโลของงานมีอยู่สามห้อง
ครับ ครับ ครับผม
นะครับกลับไป
สะดวกสบาย
สะดวกสบาย
ติดถนนใหญ่พี่น้อง
ครับ
จ้า
ติดถนนใหญ่
สะดวกสบายอิหยังก็แบบว่าแบบราบรื่นเบิดเนาะค่ะอยู่หันก็ได้ก็อยากเชิญชวนอ่า
ครับเลยครับ
เอฟ ซี นะคะไปไปนำกันเด้อค่ะ ไปร่วมพิธีนำกัน
ไปหลายๆเด้อ
จ้าไปหลายๆเด้อ เอฟ ซี เอ้ยถือว่าไปเป็นสะพานบุญนำกันค่ะ
ครับ
ไปหลายๆไป
จ้า
แต่เอาสูตรเอาหลานน้ำ
หลายๆเนาะ
ไปเอาโชคเอาลาภนำกันค่ะบ่แน่เด้หามีผู้ใดผู้หนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่ง
กันเนาะ ครับ
จ้ามันบ่แน่บ่นอนเด้
อาน้องแต้วบอกเวลาเพื่อนแน่เพื่อสิเพื่อสิไปเวลาใดตอนที่จบคลิป
จ้าเวลานั้นแต้วสิเดินทางไปฮอดก็ประมาณสิบเอ็ดโมง ค่ะ
สิบเอ็ดโมงไปหอดหันนะครับ
ค่ะ
จบแล้ว
สิบเอ็ดโมงของวันที่ยี่สิบสอง
ค่ะ
ที่ยี่สิบสอง
สิงหาคม
ครับผม
นะครับครับ
ขออนุญาต
นะครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณน้องแต้วครับผม
ค่ะค่ะ
ขอบคุณหลายๆน้องแก้ว
ขอบคุณน้องแต้วครับผมครับสวัสดี
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับครับ
ครับ